นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อนิจจาวัฏสังขาราติ ต่อไปนี้จะแสดงพระธรรมเทศนาเอานั่งให้สบายเลย ฟังกันเลยจะบอกวิธีให้ วันนี้เป็นวันดีเรามาพิจารณามาดูธรรมดูแบบไหนดูท่านหลวงพ่อสนองท่านนอนให้ดูท่านไม่ทุกข์ไม่ยาก วันนี้เราทำใจบนให้นึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สก่อนนึกถึงพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆนึกพุทโธพุทโธเข้ามา อยู่ตรงนั้นได้ความเพิ่มใจเจ้าแค่ มาดูธรรมไม่ใช่ตาดูมาพิจารณามาดูเป็นวันดีบุญ ดูท่านหลวงพ่อสนองท่านถามท่านนู้นท่านไม่ทุกข์ไม่ยากวันนี้เราทำใจเหมือนท่านบุญ ทำใจเหมือนท่านพอนึกพุทโธพุทโธแล้วก็หาวิธีหยุดคิด จิตสงบเป็นสุขเอาใจเข้ามาอันนี้ใจเราไปไหนคิดไปทั้งทุกข์อยู่ตกนรกทั้งอยากบ่อยากก็เป็นเปรตเป็นผีหาความสุขในการกินนอนผสมพันธุ์เป็นสัตว์เดรัจฉานว่าเป็นคนก็มาอยู่ในก้อนโลกก้อนทุกข์ก้อนขี้อย่าไปอยู่กับมันบัดอยู่กับคุณพระพุทธเจ้าอยู่แบบไหนก็นึกพุทโธพุทโธสติผูกใจไว้ ว่าโนมาพิจารณาธรรมพระธรรมแสดงให้รู้อย่างหลวงปู่หลวงพ่อสนองท่านไม่ทุกข์ไม่ยากถามรู้บัดอันนี้ก็เหมือนกันต่อไปเรานึกพุทโธพุทโธพยายามหยุดไม่คิด อนิจจาวัฏสังขารามาดูนะสังขารมันไม่เที่ยงเข้าไประงับสังขารเป็นสุขอย่างยิ่ง ระงับแบบไหนคนไม่รู้คือหยุดไม่คิดหมดเรื่องไม่เกิดอีกหมดเรื่อง เรานึกพุทโธพุทโธไปสวรรค์เด้ถ้าคิดแล้วเราเป็นคนก็ว่าเจ็บว่าปวดอันนี้เรามาพิจารณาเขาว่าไประงับสังขารได้บุญหลายอยู่ตรงนั้นมาพิจารณาให้เราหมดเสื้อเราก็จะเป็นอย่างนี้เราก็มาหัดนึกพุทโธพุทโธผูกไว้เอาใจเราเข้ามาสติเป็นเครื่องผูกใจเราก็เป็นบุญขึ้นมาเป็นเทวดาขึ้นมาเลยบัดนี้หาวิธีถามเนาะคิดถามเนาะหลวงพ่อถนอมท่านไม่ทุกข์ไม่ยากเลยเอาไว้อยู่ในโรงท่านไม่ทุกข์อะไรเราเหมือนกันเราก็ไประงับสังขารเนี่ยพระตบังสกุลคนไม่เข้าใจระงับสังขารจะหยุดไม่คิดบทเรื่องไม่เกิดอีกบทเรื่องบอกวิธีง่ายๆไปรักษาเอาเป็นบุญอยากได้บุญนอนอยู่ก็ได้อยู่ตรงนั้นมันจะโกรธก็นึกพุทโธขึ้นมามันจะเครียดก็นึกพุทโธผูกไว้มันจะคิดไปทางทุกข์เธอยากก็ไม่คิดอยู่ตรงนั้นเราพระธรรมแสดงให้ดู เราก็แสดงให้ดูทั้งวันทั้งคืนคือร่างกายมันเป็นโน่นเป็นนี่เราจะมันจะเป็นว่าแก่ว่าเจ็บว่าตายอยู่อย่างนั้นอยู่ตรงนั้นบัดนี้เราอย่าไปอยู่กับมันเรารู้จักวิธีอยู่กับคุณพระพุทธเจ้าสองคำนึกพุทโธ พุทโธพุทโธพุทโธเพลิดเพลินเข้าไป เมื่อนึกพุทโธวันนี้หาวิธีหยุดคิด ด้วยหยุดจะพูดภาษาบริจิตสงบเป็นสุขพอหยุดได้พุทโธ เราอยู่ตรงนี้ว่าเห็นใจไม่ใช่เห็นรู้รักษาใจพระพุทธเจ้าสอนให้รักษาเองก็ตรงนั้นบอกวิธีให้แล้วก็ตรงนั้นเขามาบอกวิธีรักษาใจมนุษย์บางสกุลกับอนิจจาสังขารสังขารเป็นอยู่อย่างนี้แหละเขาเป็นอยู่อย่างนั้นเขาไม่ได้สุขได้ทุกข์ถามร่างกายมันก็ไม่ได้สุขได้ทุกข์ดินฟ้าอากาศเขาไม่ได้สุขได้ทุกข์เราคิดไม่เป็นถ้าเราคิดเป็นโอ้ธรรมดาเขาเป็นอย่างนั้นทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้ธรรมดาเราก็หยุดพอหยุดได้พุทโธ บงโน้ว่า มันดูตรงนั้นอันนี้เรามาดูธรรมมาพิจารณาน้อมถึงที่เราไม่ต้องจะเป็นทุกคน จะตรงนั้นหัดรักษาไว้เวลาเป็นมาวันนี้เราอย่าไปคิดว่ามีร่างกายมีบ้านมีเมืองเพียงอยู่กับพุทโธพุทโธเพลิดเพลินไปสวรรค์เนี่ยพูดภาษาบ้านเราไปสวรรค์หมดบุญก็มาเกิดเป็นคนทำบาปตกนรกไปได้บัดนี้หาวิธีหยุดแต่มันยากได้คิดไม่เกิดอีกเขาสมมตินิพพานแต่คือไม่เกิดอีกเขาสมมติเฉยๆดอกไม่เกิดใครเป็นผู้เกิดแบบนี้หัดบุญหัดนึกพุทโธพุทโธแล้วหัดหยุดคิด พูดภาษาบ้านเราเราหยุดได้ก็พุทโธ บุญเต็มหมดอะเราหัดเอาเราบอกวิธีให้ มามันดีดีหมดไม่ใช่ไม่ดีมาดูพิจารณาไม่ว่าพระเณรเท่าไหร่ก็ดี มันหมดบุญหมดบุญก็หมดลมหายใจได้บัดนี้เราทำ รักษาใจเป็นบุญ นึกพุทโธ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 สองคำนึกพุทโธได้อะไรได้ความเพลิดเพลินเนี่ยเหมือนทางโลกมีงานก็มีเงินงานของใจนี่ง่ายนอนอยู่ในบ้านในช่องก็นึกพุทโธพุทโธหยุดปั๊บบุญเต็มเลยเหมือนร่างโลกมีเงินเต็มกระเป๋าเพื่อจะเต็มกระเป๋าออกไปสะดวกสบายต้องไปทำการทำงานอันนี้บอกวิธีให้ผมนึกไม่ว่าใครต้องเป็นแบบนี้ตรงนั้นหัดรักษาหรือบอกวิธีให้เราฟังธรรมฟังธรรมฟังความคิดก่อนจะคิดช่วงพิจารณาเสียก่อน เราคิดไปทำทุกข์ก็ทุกข์จริงๆวันนี้ก็เอาผูกไว้เอาเชือกผูกไว้ วันนี้เขาผูกสร้างผูกเสือผูกอย่างหนึ่งเอาใจเราพุทโธผูกไว้สติก็ว่าสติถ้าคนเป็นปัญญามันต้องผูกคิดไปทั้งที่ดีหยุดปั๊บเลยอันนั้นเราคนดีหยุดปั๊บจิตสงบเป็นสุขมาบุญพูดภาษาบ้านเราก็หยุดคิดอยู่ตรงนั้นให้ทานความคิดมาพิจารณาบุญว่าท่านบางคนไม่เข้าใจอันนี้จะเอาสังขารเข้าไประงับสังขารเป็นสุขอย่างยิ่งเอาว่าสังขารความปรุงความแต่งพูดภาษาบ้านเราก็หยุดไม่คิดหมดเรื่องไม่มีทุกข์มียาก นึกพุทโธพุทโธผูกไว้ซะก่อนผูกภาษาบ้านเราผูกใจอย่างหนึ่งได้ผูกเลงอย่างหนึ่งใจเราไม่เป็นนามธรรมเราต้องเอาพุทโธพุทโธพุทโธผูกไว้ถ้าเป็นมาพุทโธพุทธังเอาคิดไปทางที่ดีหยุดปั๊บเลยอย่างพระพุทธเจ้าอยู่ตรงนั้นไม่ง่ายๆโรคใจมันจะโกรธไม่โกรธมันจะเครียดไม่เครียดพระพุทธเจ้าชนะมาเลยเด้มันจะคิดว่ามีโน่นนี่แม่ไม่คิดหมดเรื่องอยู่ตรงนั้นพระพุทธเจ้าชนะมาชนะที่ใต้ต้นโพอยู่ตรงนั้นอันนี้เราชนะใจเราง่ายๆมันจะโกรธไม่โกรธมันจะเครียดไม่เครียดมันจะคิดไปเรื่องทุกข์เรื่องยากไม่คิดหมดเรื่องนั่นแหละเขาไประงับสังขารเป็นสุขอย่างยิ่งเขาเปรียบเทียบหลายอย่างเมื่อพูดภาษามันเราก็หยุดคิดการคิดคือการเกิดคิดไปทางทุกข์อย่างพูดข้างต้นเราคิดไปทางทุกข์ก็ตกนรกทั้งอยากบ่อยากก็เป็นเปรตเป็นผีหาความสุขได้การกินนอนประสัตว์ เป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นคนก็มาอยู่ในก้อนโลกก้อนทุกข์ก้อนขี้อย่าไปอยู่กับมันเลย อยู่ตรงนั้นบรโนหลวงพ่อถนอมท่านทิ้ง ท่านทิ้งไม่ทุกข์ไม่ยากอยู่ตรงนั้นปัญหาเรื่องไปเกิดถ้าไม่เกิดหมดเรื่อง ไปไหนไปอรูปภพสี่สั้นก็ยังดีไปสวรรค์โลกสั้นไปเป็นคนอย่างพวกเรานี่ก็ทุกข์ยากไปเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเป็นเปรตเต็มบ้านเต็มเมืองเราผีอยากกินอยากนั่งอยากนอนไม่ได้กินได้นั่งได้นอนเนี่ย เดินไปโลกพระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารโลกโน่นโลกนี้อันนั้นละหลุมนรกไปเกิดอยู่ตรงนั้น ลำบากเลยบัดหัดเดินสายบัดนี้เราก็หัดเอาเด้อบัดนี้บอกวิธีง่ายๆบาโนเครียดโรคเครียดนี่ง่ายๆถ้ายังหยุดบ่ได้เอาพุทโธผูกไว้มันจะเครียดพุทโธพุทโธพุทโธไปเลยมันก็คิดว่าเจ็บว่าปวดก็นึกพุทโธพุทโธพุทโธล่ะแต่ก่อนเราไปรู้เลยมาพิจารณาบุญนู้ท่านหลวงพ่อถนอมท่านไม่ทุกข์ไม่ยากนั่นนอนอยู่ในโรงบอกเราตัวนั้นแหละมาพิจารณาเขาไปรับสังขารบัดนี้หาวิธีหยุดถึงหยุดบ่ได้เอาพุทโธผูกไว้เลย แล้วหยุดคิดไม่ใช่ของง่ายเลยไม่เป็นได้ ร่างกายเราหยุดเป็นอันนี้หัดหยุดเอาเลยหัดใครให้นึกพุทโธพุทโธสองคำมันก็นึกไม่ได้ให้คิดว่าเจ็บว่าปวดง่วงเหงาหัวนอนหมดเป็นบัดนี้หัดเอาไหมหัดเอาจนเป็นเหมือนร่างกายเกิดมารักษาเจ้าของก็บ่เป็นกินก็บ่เป็นพูดก็บ่เป็นหัดจนเป็นยิ่งรักษายิ่งทุกข์ยิ่งยากอันนี้หัดเอาก่อนจะคิดต้องพิจารณาเสียก่อนเราคิดไปทางนี้ดีไหมไม่ดีก็ไม่คิดโดยเฉพาะเขาว่าโรคเครียดง่ายมันจะเครียดนึกพุทโธพุทโธเลยถ้าเป็นแล้วไม่ต้องนึกพุทโธมันจะเครียดไม่เครียดมันจะโกรธไม่โกรธเลยมันจะคิดว่าเรื่องทุกข์เรื่องยากนั่นแบบอยู่ตรงนั้นมาหัดทำบอกโนหัดเอาแล้วบอกวิธีให้บอกวิธีเขาประพฤติธรรมคนบอกเข้าใจ หัดรักษาเองรักษาใจบ่ต้องสื่อต้องขอต้องงอนต้องวอนอยากเป็นมนุษย์อุดมสมบูรณ์ก็เว้นโทษเมื่อกี้นี่โทษ5 ข้ออันนั้นว่าหลุมนรกทั้งหมดได้ไม่ใช่ศีลได้5 ข้อข้อที่5กินแล้วตกนรกแบบมันให้ต้องนั่งตะโมนะโมน้อมถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คนบอกเข้าใจเนี่ยอย่าอ้อนวอนให้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาช่วยไม่ใช่แบบนั้นเลยมันจะโกรธก็นึกพุทโธเลยมันจะเครียดก็พุทโธเลยอันนั้นแหละสนะที่อยู่ของใจ ที่อยู่ของใจเหมือนที่อยู่ของร่างกายมันต้องสร้างกุฏิสร้างศาลาสวยงามมีห้องแอร์ห้องพัดลมอยู่ตรงนั้นเราโกรธขึ้นมาก็ไม่ดีอยู่แต่นั้นสรณะอยู่ตรงนั้นมันจะคิดว่าเจ็บว่าปวดก็นึกพุทโธพุทโธพุทโธเนี่ยสรณะที่อยู่เพื่อให้ละเว้น5 ข้อเมื่อเราเว้น5 ข้อเป็นมนุษย์อุดมสมบูรณ์นั่นนะตายก็เป็นมนุษย์อุดมสมบูรณ์มนุษย์อย่างพวกเราเนี่ยพูดภาษากรรมฐานธรรมะก้อนโลกก้อนทุกข์ก้อนขี้เหรอแต่เดียวไปอยู่กับมันครูบาอาจารย์ว่าอยู่กับคุณพระพุทธเจ้าสองคำพุทโธพุทโธพุทโธเพลิดเพลินไปไหนไม่เวรมีไฟนอนอยู่กันนักพุทโธพุทโธอยู่บ้านอยู่ซ่องตื่นขึ้นเอาอีกเมื่อได้พุทโธแล้ววันนี้หาวิธีหยุดคิด ถ้าหยุดได้พุทโธ พระพุทธเจ้าหยุดได้ตอนจะสว่างเนี่ยที่ต้นร่มโพในประเทศอินเดียท่านหยุดเป็นและสอนมาพูดภาษาง่ายๆให้ฟังการคิดคือการเกิดเราคิดไปทางทุกข์ก็เกิดที่ทุกข์อย่างที่พูด เรานึกพุทโธพุทโธก็ไปสวรรค์หมดบุญก็มาเกิดเป็นคนทำบาปตกนรกไปแล้ว หยุดตรงนั้นแบบนี้หาวิธีหยุดโอ้หยุดยากไม่ใช่เขาง่ายพูดง่ายๆไม่ใช่เขาง่ายหรอกหัดเอาหรืออดเอาเลยอย่างพระพุทธเจ้าก่อนนิพพาน3 เดือนพระให้ ไม่มีความอดทนละบาปบำเพ็ญบุญอดเอาเลยนั่นจะคิดไปทางทุกข์ทางยากไม่คิดมานึกพุทโธพุทโธก็เป็นบุญกุศลขึ้นมาละอยู่ตรงนั้นถ้าเราหยุดปั๊บใจสะอาดผ่องใสเหมือนเราชำระร่างกายเปลี่ยนมนุษย์อาศัยน้ำสบู่ผ้าเช็ดตัวตอนเป็นเด็กชำระเจ้าของก็ไม่เป็นนอนขี้นอนเยี่ยวก็ร้องไห้อันนี้ชำระเป็นชำระภายนอกอยู่ตรงนั้นมาชำระใจอยู่ตรงนั้นว่าสติปัญญาเขาก็ว่าเรานึกพุทโธพุทโธสติถ้ามีปัญญาเราบ่ต้องนั่นบ่ต้องเฮ็ดเดี๋ยวหยุดปั๊บเลย รู้จักรักษามันสกปรกคิดไปทางทุกข์มันสกปรกนั่นแหละบัดนี้ถ้าเราหยุดปั๊บใจสะอาดโปร่งใสเขาเปรียบเทียบหลายอย่างบอกวิธีบุญเต็มเลยว่าให้ทำเป็นทานชนะการให้ทั้งพวงเลยทำคือความคิดเราคิดไปทางทุกข์กุศลธรรมนึกพุทโธพุทโธกุศลธรรมบุญทำทั้งหลายไม่ใช่เราเองจะไว้อิ่มทำก็ได้เหมือนเราอิ่มอาหารร่างกายกินเข้าไปเลยนั่งกินนอนกินใครกินไปอิ่มเร็วอันนี้ว่ากินทำนึกพุทโธพุทโธยังหมดท่านอิ่มหยุดปั๊บอิ่มทำเลยหยุดคิดอิ่มทำเลย บุญเต็มพูดภาษามันเราอาหารใจก็ได้ให้ทำเป็นทานชนะการให้ทางปวงคือให้ความคิดไม่คิดบทเรื่องเลยหยุดตรงนั้นดูเรื่องพิจารณาบุ มาดีมาพิจารณาบุนุหลวงพ่อสนองท่านก็ทิ้งเรื่องร่างกายอยู่ตรงนั้น มายืมเขาอยู่ร่างกายส่งคืนให้เขา ของประจำโลกนี่ไม่ใช่เรา ไม่ได้ไม่เราไปคิดว่าเราจริงๆแต่ก่อนฝรั่งมันยังโง่ไม่มีใจว่าสมองประสาทสั่งงานมันวัดไม่ได้ใจเราต้องรู้ไม่เชื่อก็ลองดูเอา เดี๋ยวนี้ลองดูนึกโกรธขึ้นมาเป็นไง นึกพุทโธพุทโธลองดูหยุดไม่คิดลองดูบอกวิธีให้ทำไปเลยเหมือนให้กินข้าวกินเลยอยากกินเฉยๆมันก็ไม่อิ่มเลยให้นอนก็นอนเลยบอกวิธีเราระงับสังขารโดยพิจารณาโอ้เลยถึงเป็นพระก็ต้องเป็นอยู่อย่างนี้ในสังขารเขาว่าไประงับสังขารเป็นสุขคนมาเข้าใจก็หยุดไม่คิดหมดเรื่องเลยเหลือแต่ใจเหลือแต่รู้หัดเราบอกวิธีให้ว่าหยุดคิดการคิดคือการเกิดพูดภาษาเราว่าก็ได้ว่าจิตนิ่งจิตสงบจิตรวมจิตสะอาดเขาเปรียบเทียบหลายอย่างมันมองเห็นด้วยตาธรรมดาต้องรู้ใจนี่ต้องรู้เนี่ยภายในบางนู้นเราโกรธขึ้นมาลองดู นึกพุทโธพุทโธลองดูหยุดไม่คิดลองดูเลือกเอาเลือกใจอยู่ตรงนั้นอาหารจานกินต้องเลือกจะไปโทษใครเขาไม่ได้สุขได้ทุกข์ร่างกายก็ได้เราโง่เองเราคิดไม่เป็นเองดินฟ้าอากาศเขาไม่ได้สุขได้ทุกข์ได้ เราคิดไม่เป็นเนี่ยเราคิดให้มันเป็นแม้โอ้ธรรมดาเขาเป็นอย่างนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมาสอนใจเรามาสอนว่าร่างกายเขาเป็นอย่างนั้นตัวนี้แหละต้องการเรายึดร่างกายหัดวางร่างกายเนี่ยเพียงเรานึกพุทโธพุทโธก็วางกายได้เลยถ้าวางกายวันนี้วางพุทโธหมดเลยส่งคืนให้หยุดปั๊บเหลือแต่รู้เขาไประงับสังขารเป็นสุขอย่างยิ่งพูดภาษาบ้านเราก็หยุดไม่คิดหมดเรื่องพูดภาษาบ้านเราหัดทำอะไรบุญหลายอยู่ตรงนั้นหัดอยากได้บุญพูดภาษาบ้านเราว่าทำใจรักษาใจเป็นบุญคือความสุขเอาความบุญทางโลกทำงานเอาเงินมารักษาร่างกายเพื่อให้ดูแลสบายอยู่นั้นสักหน่อยอันนี้ว่าบุญบุญอย่างน้อย เพียงแค่พุทโธก็ดีมันจะโกรธก็นึกพุทโธมันจะเครียดก็นึกพุทโธมันจะเครียดว่าใจประปวดมันนึกพุทโธล่ะตรงนี้ผูกไว้สก่อนว่าสติถ้าเป็นแล้วบ่ต้องนึกพุทโธคนมีปัญญาเลยคิดไปทางที่ดีหยุดปั๊บเลยคิดไปทางดีหยุดปั๊บหยุดได้เท่าไหร่ยิ่งดีอย่างพระพุทธเจ้าครูบาอาจารย์ท่านจะรู้หมดอันตัวหยุดเนี่ยมันเป็นปัญญามันเลยเป็นญาณไปจะรู้หมดดีใจคนก็จะรู้มันมากเข้าไปไม่ใช่หลับไม่ใช่โง่เลยหยุดคิด ยิ่งคิดยิ่งทุกข์การคิดคือการเกิดยิ่งทุกข์ยิ่งยากพระพุทธเจ้าหาไม่เกิดอีกไม่คิดอีกบทภาษาพูดภาษาบ้านเราให้ฟังได้บัดนี้ว่าจิตสงบเป็นสุขก็ได้ตรงนั้นเขาสมมติว่านิพพานไม่ใช่เป็นบ้านเป็นเมืองคือไม่เกิดอีกว่าตายแล้วไปเขาว่านิพพานคือหมดลมหายใจแล้วไม่เกิดอีกเขาว่าตายแล้วเกิดจะไปเกิดไปตกนรกไปเป็นเปรตเป็นสัตว์เป็นคนเป็นเทวดาหกสั้นไปรูปพรหมสี่สั้นเนี่ยถ้าไม่เกิดเขาว่าสมมตินิพพานเขาสมมติเฉยๆดอกบัดนี้ไม่คิดตรงนี้หมดเรื่องว่าวิธีให้เรารักษาเอาอยู่ไปนั่นครูบาอาจารย์ท่านดีแบบนั้นท่านบวชอยู่ตรงนั้นไม่ร่างกายนะพระธรรมแสดงให้ดูเราไม่ดูธรรมไม่ใช่ตาดู พระธรรมแสดงคนไปเสริมแต่ร่างกาย มาดูพระธรรมร่างกายมันจะเป็นวันไหนมันจะหยุดลมหายใจวันไหนเขาจะเรียกคืนวันไหนอย่างหลวงพ่อสนองนี่เขาเรียกคืนมายืมเขาอยู่เลยร่างกายนี่มายืมเขาอยู่ไม่ใช่ของเราได้แต่ก่อนเราคิดว่าเราจริงๆมายืมเขาอยู่เขาไล่หนีวันไหนก็ได้คือหมดบุญก็ตายตายแล้วไปเกิดเด้ถ้าไม่เขาว่านิพพานไม่เกิดอีกหมดเรื่องอยู่ตรงนั้นอันนี้หัดรักษาดิอยู่ตรงนั้นแต่ก่อนเราคิดว่าเราจริงๆไม่ใช่เรามารักษาเรา ว่าเราก็ได้ว่าใจก็ได้ว่าใจมาเห็นนะธรรมดามนุษย์เราโกรธขึ้นมาเราไม่เป็นเราไม่รู้จักทุกสิ่งทุกอย่างเขาไม่ได้สุขได้ทุกข์เราคิดไม่เป็นเลยถ้าคิดให้เป็นโอ้พูดภาษามันเราโอ้ธรรมดาทุกสิ่งทุกอย่างมาสอนเจ้าของมาสอนใจเราธรรมดาเราหยุดได้พุทโธ เราอยู่ตรงนี้เราไปว่าเขาดิเราโง่เองถ้าเราฉลาด คิดไปทางที่ดีหยุดปั๊บเลยอันนั้นคนมีปัญญาเขาแต่ไม่ได้เอาปัญญาได้เอาบุญบุญคือความสุขใจบุญมันเต็มทางโลกมีความรู้จบด็อกเตอร์ต้องไปทำงานเอาเงินเปลี่ยนจากเงินมารักษาร่างกายอันนี้เอาบุญง่ายกว่านั้นบอกเนาะอัดอยู่นั่งอยู่ก็ได้นอนอยู่ก็ได้นึกพุทโธพุทโธหัดอย่าให้บุญเต็มหยุดบุญเต็มเลยบุญมันเต็มเลยพูดบุญบุญคือความสุขเราหยุดได้พุทโธพระพุทธเจ้าท่านทำได้ท่านรักษาได้ซึ่งสอนมาเลยพระพุทธเจ้าท่านตามพระพุทธเจ้าอย่างทางโลกนี่ต้องหาเงินทางร่างกายหาเงินมาบำรุงรักษามัน ว่าบุญรักษาใจเป็นบุญบอกวิธีให้ตรงนั้น มาเดี๋ยวจะพิจารณาบนหลวงพ่อสนองท่านก็ เท่งดูตรงนั้นหมดบุญถ้าท่านไม่เกิดอีกเกิดดีออกมาเป็นรูปพระพรหมเป็นเทวดาลงไปแล้วแต่บุญแต่กรรมของใครได้ไหมหัดรักษาได้บอกวิธีให้อย่าว่ามันยากรักษาเองดินอนอยู่นึกพุทโธพุทโธพุทโธอย่าไปไหวกับความเจ็บความปวดอยู่ตรงนั้นหลับไปตื่นขึ้นมาเอาเอกอยู่ตรงนั้นครูบาอาจารย์เพิ่นรักษาอยู่ทั้งวันทั้งคืน ทำงานทำการอยู่นึกพุทโธพุทโธต่อไปบ่ต้องนึกพุทโธมีแต่ความรู้ความฉลาดเหลือแต่ความรู้ความฉลาดเลยร่างกายนี่ไปทำการทำงานมารักษามันอย่าไปทุกข์ไปยากกับมันการงานกับบริสุทธิ์ในทุกข์เราคิดไม่เป็นนี่พระพุทธเจ้าพิจารณาตามเป็นจริงหมดเนาะธรรมดาเราหยุดเหลือแต่รู้พุทโธ มีแต่ความรู้ความฉลาดเพิ่มความฉลาดก็ได้ธรรมดาใจว่าใจก็ได้ว่าเราก็ได้มันเป็นนามธรรมนอกจากวิธีรักษาเรื่องไปรักษาโอ้ตรงนั้นง่ายง่ายง่ายอยู่ ง่ายกว่ารักษาร่างกายร่างกายหลายสิ่งหลายอย่างต้องนั่งต้องนอนต้องกินมันว่าคนคิดคนกรุงเทพว่าขี้เกียจนึกพุทโธมาให้คิดมันทั้งทุกข์ทั้งยากมันเป็นมันบ่รู้จะโง่หรือฉลาดเพียงแค่นึกพุทโธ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 เพลิดเพลินกับกรรมวันนี้นึกพุทโธพุทโธอะไรหัดหยุดไม่คิด ถ้าหยุดได้ยิ่งดีไม่ใช่หลับเลยหยุดคิดแต่จิตสงบเป็นสุขพูดภาษามาเราหยุดหัดหยุดเอาเนี่ยหัดจนเป็นเดี๋ยวร่างกายรู้จักหยุดเนี่ยกินก็รู้จักหยุดนอนอันนี้มันหยุดไม่เป็นมันไปอยู่บุญส่วนมากมันไปอยู่ในใจเราไม่อยู่ที่นี่เลยมันไม่ได้อยู่ในร่างกายด้วยส่วนมากไปอยู่นรกคิดไปทางนรกทุกตกนรกทางอยากบ่อยากก็เป็นเปรตเป็นผีเต็มบ้านเต็มเมืองไปอยู่นะมันไม่ได้อยู่ในร่างกายซ้ำมันไม่ได้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนั้นเป็นสัตว์ยาสารกับเป็นคนกับมนุษย์มันทุกข์มายากบัดนี้เราหัดรักษาด้วยบัดนี้บอกวิธีง่ายให้นึกพุทโธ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 เพลิดเพลินอยู่ตรงนั้นไปไหนก็นึกพุทโธพุทโธซะก่อนเพื่อไม่ให้คิดว่าเจ็บว่าปวดว่าเมื่อยว่าหิวส่วนหยุดทำมันยากไม่ใช่ของง่ายหรอกหยุดคิดก็จิตสงบก็ได้หยุดคิดก็ได้ว่ารวมก็ได้สายจะมั่นว่ารวมก็ได้อันนี้พูดภาษาเราให้ฟังคารปนับสังขารตามตำราเขาพูดแล้วแต่ภาษาเลยอันนี้พูดภาษาบ้านเราก็หยุดคิด หยุดคิดการคิดคือการเกิดพูดภาษาง่ายๆให้ฟังว่าภาษาบ้านเราภาษาแก่ภาษาสมมติหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ตรงนั้นบอกวิธีให้เพราะว่าฟังธรรมแต่จริงบอกวิธีรักษาใจต้องไปรักษาเองได้ บอกวิธีให้อย่าไปอยากอยู่ตรงนั้น อยากสุขก็คิดไปทางสุขเดี๋ยวพุทโธพุทโธอยากสุขอยากเย่งหยุดปั๊บเลยเหมือนเราอยากได้เงินต้องไปทำงานเด้องานดีก็ได้เงินหลายแบบเงินเต็มวันหนึ่งได้เต็มกระเป๋าเยี่ยมเลยอันนี้รู้จักวิธีรักษาบุญอยากให้มันบุญเต็มหยุดปั๊บบุญเต็มเลยอันนี้ตรงนั้นหัดรักษาเอาบัดเมื่อวิธีง่ายๆต้องเป็นอยู่อย่างนั้นหัดเป็นถึงยังไม่เรียกว่าเตรียมตัวไว้เรียกว่ามันเป็นมาอย่าไว้กับความเจ็บความปวดความเมื่อยความหิวอย่าคิดว่ามีตัวมีตนแม้เพียงอยู่กับพุทโธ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 เพลิดเพลินอยู่นั่นนะถ้าเราหยุดได้ จิตสงบเป็นสุขหลวงปู่เทศว่าทำใจเป็นกลางพ้นทุกข์คาราไประงับรักษาสังขารเป็นสุขอย่างยิ่งเขาเป็นระงับคือความคิดเนี่ยเขาปรุงแต่งกับความคิดขึ้นมาเนี่ยระงับเหมือนเราดับไฟเนี่ยเอาน้ำดับหมดอันนี้ดับความคิดแต่รู้ตรงนั้นเมื่อเขาดับน้ำเดี๋ยวดับเมื่อดับไฟแล้วเอาน้ำดับเลยอันนี้ก็ง่ายๆเนี่ยถึงดับไม่ได้เอาพุทโธพุทโธผูกมันไว้ใจแค่ได้พุทโธนี่ก็ไม่ใช่ของง่ายนี่ไม่ใช่ของง่ายเมื่อทำให้ลงแต่จริงๆมันง่ายๆอยู่ที่พุทโธพุทโธบน รักษาร่างกาย มันยากเลยอันนี้รักษาเจ้าของร่างกายนี่มาเยี่ยมเขาอยู่ไม่ใช่ว่าเล่นๆได้หัดรักษาเอาเผลออยู่ก็นึกพุทโธพุทโธทำการทำงานอยู่นึกพุทโธพุทโธเพื่อให้คิดว่าเจ็บว่าปวด ต่อไปหยุดไม่คิดมีแต่ความรู้ความฉลาดเป็นคนไม่ทุกข์ไม่ยากเพิ่มความฉลาดขึ้นก็ได้เหลือแต่รู้พูดภาษาเราไม่แต่ความรู้ความฉลาดเป็นคนไม่ทุกข์ไม่ยากตอนนั้นบอกวิธีให้ ว่าทางถอนบอกวิธีเราไปตักรักษาเองได้ไม่ใช่นะ ได้เลยฟังเทศฟังธรรมอยู่ตรงนั้นหัดโดยเพียงยกย่อเข้ามาอย่าไปไหว้หลายพระเดี๋ยวนึกพุทโธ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 ผูกมันไว้ซะก่อนเหมือนเขาผูกสร้างไม่รู้ผูกสร้างอย่างเอาเสือมาเลี้ยงก็ได้คนอันนี้เราผูกใจเจ้าของอย่าให้ไปเมืองนรกเปรตก็บ่เอาสัตว์ก็บ่เอาคนก็บ่เอาได้เราผูกจิตนึกพุทโธพุทโธใจเป็นเทวดาเพลิดเพลินได้หรือคิดอยู่กับความว่างความเย็นเงารูปประพรมถ้าเราหยุดปั๊บไม่เกิดอีกบทเรื่องบอกวิธีให้บอกวิธีไปรักษาเองได้อันนี้ว่าแสดงธรรมบอกวิธีรักษาใจ ส่วนร่างกายเรารักษาเองอย่าว่ามันยากเปลี่ยนความคิดใหม่โอ้รักษาใจง่ายไม่ต้องสื่อต้องขอต้องอ้อนต้องวอนอยากเป็นมนุษย์ได้เว้นโทษเสียมันจะไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ผิดในกรรมไปโกหกไปกินเหล้าเป็นมนุษย์อุดมสมบูรณ์วันนี้เราอย่าไปคิดเป็นคนบ่เป็นคนบ่มีบ้านมีเมืองไม่เพียงอยู่กับพุทโธพุทโธเพลิดเพลินใจอยู่สวรรค์เนี่ยใจเป็นเทวดาเนี่ยถ้าเราหยุดปั๊บบุญเต็มมีแต่ความรู้ความสะอาดบอกวิธีให้ไปรักษาเองเดี๋ยวจะมาดูมาพิจารณาบนหลวงพ่อสนองท่านไม่ทุกข์ไม่ยากถามท่านนู้นประหยัดเข้าไฟก็ไม่เตาไฟท่านไม่ทุกข์ไม่ยากอยู่ตรงนั้นเราก็ทำใจบนนู้นถึงอยู่ ให้นึกพุทโธพุทโธถึงคุณของท่านก็ยังดีหาวิธีหยุดเป็นครั้งเป็นคราวไม่ใช่ของง่ายดีหยุดคิด งั้นหยุดไม่เป็นไม่ใช่ของง่ายหัดเอาครูบาอาจารย์อดทนภาคเพียรพยายามเอาทั้งวันทั้งคืนไม่ใช่ง่ายดีแต่ให้แค่นึกพุทโธพุทโธก็บ่เป็นทางโลกเราบนโรงเรียนหนังสือจบด็อกเตอร์เราต้องไปทำงานเอาเงิน คนมีความรู้ทำงานห้องแอร์ได้เงินหลายอันนี้เหรอพระพุทธเจ้าท่านทำมาแล้วนึกพุทโธพุทโธนอนอยู่ก็เป็นบุญขึ้นมาหยุดปั๊บบุญเต็มเลยบุญเต็มคือความสุขพูดภาษาบ้านเราหมดลมหายใจก็ไม่เกิดอีกพูดภาษาบ้านเรา เมื่อหัดรักษาบอกวิธีให้มาวิธีให้อันนี้มันดีบุญเนาะเราจะหมดบุญวันไหนไม่แน่นอนเลยหมดบุญจะตายตายแล้วไปเกิดที่บดีแก้บ่ได้ตอนนี้ก่อนจะตายเราก็นึกพุทโธพุทโธแล้วเตรียมตัวไว้พอนึกพุทโธพุทโธยังเพลิดเพลินพอหยุดได้หยุดเหลือแต่รูปพุทโธพุทยากก็ไม่เกิดอีกหมดเรื่องหมดลมหายใจเยี่ยงดีไม่ใช่ของง่ายให้รักษาไม่ใช่ว่าเล่นได้ตายไปเกิดไปแก้บ่ได้เลยไปตกนรกไปเป็นเปรตเป็นสัตว์เกิดบ่ได้มานี่แล้วเราลังรักษาเจ้าของอย่างน้อยจะเป็นมนุษย์อุดมสมบูรณ์ก็ต้องเว้นโทษห้ามันจะไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ผิดในกรรมไปโกหกไปกินเหล้าก็เป็นมนุษย์อุดมสมบูรณ์มนุษย์ก็มาทุกข์มายากจะไปบ่นอะไรบ่จะไปบ่นว่าเจ็บปวดแล้วเจ้าของครับมาเกิดมาถามมนุษย์มันบอกได้ว่ามันเจ็บมันปวดมันเมื่อยมันหิวเราคิดไม่เป็นไม่พิจารณาตามเป็นจริงก็คิดให้มันเป็นแม้พูดภาษาบ้านเราโอ้ธรรมดาเขาเป็นอย่างนั้นเรื่องตรงนั้นมาสอนเจ้าของ มาพิจารณาสอนเจ้าของเขาบอกว่าอะไรบ่ เรามานึกพุทโธพุทโธลองดูพุทโธพุทโธมันก็ดีบ่ ถ้าหยุดไม่คิดลองดู มันหัดเอาเลือกใจเหมือนอาหารการกินก็ต้องเลือกเด้เสื้อผ้าอาหารก็ต้องเลือกให้ของไม่ดีก็ไปเอาอันนี้เลือกใจเลยก่อนจะคิดต้องพิจารณาเสียก่อนมันไม่ดีอย่าไปคิดเอาเครื่องผูกไว้เสียก่อนอย่างบ่ดีก็นึกพุทโธพุทโธพุทโธก่อนแต่ไปเมื่อพุทโธแล้วหาวิธีหยุดคิดพูดภาษาง่ายๆให้ฟังบอกวิธีให้เดี๋ยวเรามาดูมาพิจารณาบนุไม่ว่าใครต้องเป็นแบบนี้อย่างหลวงพ่อถนอมท่านนองให้ดูท่านบอกว่าฉันไม่ทุกข์ไม่ยากเลยตอนอาบน้ำศพแบมือฉันไม่ได้เอาอะไรไปด้วยนั่นนะท่านบอกว่าไม่ได้ไปปัญหาเรื่องไปไปแต่ใจถ้าไม่ไปไหนไม่เกิดอีกหมดเรื่องสถานที่ไปรูปพรหมสี่สั้นเทวดาหกสั้นไปเป็นมนุษย์ก็ได้เป็นสัตว์เดรัจฉานยิ่งสบายขึ้นไปมากขึ้นเป็นเปรตเต็มบ้านเต็มเมืองเขาว่าผีก็ได้อยากกินก็อยากกินอยากนั่งอยากนอนไม่กินได้นั่งได้นอนเนี่ยก็ยังดีท่านนรกทุกทั้งวันทั้งคืนจะอะไรอยู่โลกพระอาทิตย์พระจันทร์อังคารหลวงปู่เหรียญว่าไม่ได้ขึ้นมาอีกหมดบุญก็ได้ไม่ใช่ของง่ายดีวันนี้เราหัดเด้ออาจจะเป็นจะไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ผิดในการไปโกหกไปกินเหล้าไม่ไปอันตัวข้อที่ห้าตกนรกน้ำนรกแล้วกินเหล้าไม่ใช่ของง่ายคนทุกวันในลูกครูบาอาจารย์ว่าสร้างแต่นรกให้เจ้าของเลยอันนี้เราอดเอาเลยมันจะไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ผิดในกรรมไปโกหกไปกินเหล้าไม่กินไม่ทำแบบนี้ก่อนจะคิดต้องพิจารณาเสียก่อนเรื่องทุกข์เรื่องยากไม่คิดคิดไปทางที่ดีแล้วก็มาหัดนึกพุทโธ พุทโธพุทโธผูกไว้เมื่อได้พุทโธได้ไปหัดหาวิธีหยุดคิดไม่เชื่ออยู่ตรงนั้นหยุดได้เป็นครั้งเป็นคราวเอาหยุดนอนอยู่ก็ได้นั่งอยู่ก็ได้ เตรียมตัวไว้เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยมาเราอย่าไปคิดว่ามีตัวมีตนอย่าคิดว่า มีบ้านมีเมืองแม้แต่เพียงอยู่กับพุทโธพุทโธสองคำก็ดีหรืออยู่กับความว่างความเย็นต่อไปมีแต่ความรู้ความฉลาดเพิ่มความฉลาด อย่าแต่ความรู้มีแต่ความรู้ความฉลาดไม่ทุกข์ไม่ยากอยู่ตรงนั้นบอกวิธีให้วันนี้เรามาในงานดีมาพิจารณาไม่ว่าใครต้องเป็นแบบนี้พระพุทธเจ้าก็ตันทิ้งถ้าแต่ท่านไม่เกิดเนี่ยเขาสมมุตินิพพานพระพุทธเจ้าอยู่80 ปีท่านก็ทิ้ง สังขารร่างกายมายืมเขาอยู่ไม่ใช่เราของประจำโลกนี้อยู่ตรงนั้นหัดรักษาเราหรือว่าเราก็ได้ว่าใจก็ได้รักษาใจง่ายๆให้เว้นโทษห้าเสียไปก่อนจะคิดต้องพิจารณาเสียก่อนเรื่องไม่ดีไม่คิดเรื่องทุกข์เรื่องยากอย่าไปคิดคิดไปทางที่ดีแล้วก็มาหัดนึกพุทโธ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 เพลิดเพลินเมื่อได้พุทโธแล้วหัดหยุดคิดให้หยุดน้อยให้มันมากขึ้นแต่ไม่ใช่ของง่ายเลย ครูบาอาจารย์ว่าเพียงได้เป็นฆราวาสเพียงได้พุทโธพุทโธยังดีได้เพลิดเพลินจะหยุดได้เป็นนิดเดียวก็ไม่ใช่ของง่ายครูบาอาจารย์ท่านรักษาได้ทั้งวันทั้งคืนกลัวจะไปเกิดอีกเลยเพื่อนสำรวมในจิตสงบก็ได้ พูดภาษามาเราให้ฟังหยุดคิดก็ได้แบบโน้หยุดคิดลองดูมันจะหัดรักษาพูดภาษาง่ายๆให้ฟังต่อไปวันนี้เรามา เราจะรู้จักวิธีไปรักษาเอาอย่าว่ามันยากเปลี่ยนความคิดใหม่รักษาใจง่าย บ่ต้องซื้อต้องขอคิดไปทางที่ดีเรื่องไม่ดีไม่คิดแล้วมาหัดนึกพุทโธพุทโธเข้าต่อไปหัดหยุดไม่คิดบทเรื่อง ความทุกข์ความยากทานทิ้งเสียวันนี้ทานไว้ที่วัดนี่ไม่มีใครรับหรอกเอาแต่ความสุขความสบายมีแต่ความรู้ความฉลาดกลับไปเป็นคนไม่ทุกข์ไม่ยากวันนี้ได้แสดงธรรมเรื่องวิธีรักษาใจเมื่อท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังนำไปประพฤติปฏิบัติโดยความไม่ประมาทแต่ตอนนั้นไปจะประสบพบเห็นแต่ความสุขความเจริญทั้งปัจจุบันและข้างหน้าได้แสดงมาก็ขอยุติเอวัง